ไปแลกกันที่ประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมั่งนะครับนะอันนี้เรื่องของใบกระเพาะและเป็นส่วนหนึ่งเลยครับเพราะใช้ในการแข่งต้มนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับชาวบ้านในจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช้ใบโพนะครับพืชพื้นถิ่นที่5ได้ยากเลยปัจจุบันเนี่ยตรงห้าจะธรรมชาตินะครับสร้างรายได้ในช่วงของงานบุญควบคู่การสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นนั่นเองครับอ๋อเนี่ยต้นใบโพอยู่พันเนียนะครับ
อืม
โดยในช่วงประเพณีจากพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีชาวบ้านในหลายพื้นที่นะครับได้พลิกฟื้นการใช้ใบกระเพาหรือใบโพนี่แหละครับพืชพื้นถิ่นที่ขึ้นตามธรรมชาตินะมาสร้างสรรค์นะครับเป็นบรรจุภัณฑ์ห่ออาหารที่เราเรียกว่านุ่มต้มนะครับห่อใบโพนั่นเองนะครับข้าวนี้ห่อใบโพหรือนุ่มต้มลูกโยน
อืม
บางทีเรียกว่าข้าวต้มขนมต้มนะครับที่กำลังได้รับความนิยมมากในช่วงงานบุญออกพรรษาพันนี้แหละครับแล้วก็ตลาดก็ต้องการนะซึ่งใบโพเนี่ยเป็นวัสดุธรรมชาติที่มีคุณสมบัติพิเศษคือทั้งเหนียวทั้งทนความร้อนไม่เปื่อยหายนะครับแล้วก็สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติทำให้เหมาะแก่การนำมาห่อข้าวเหนียวหรืออาหารว่างในช่วงงานบุญพันนี้แล้วครับ
อืมค่ะนายธีรวุฒิสุภลักษณ์ค่ะเจ้าของสวนในอำเภอพูนพินก็บอกว่าทุกปีพอถึงงานเดือน10และก็งานชักพระเนี่ยค่ะชาวบ้านก็จะเตรียมห่อข้าวเหนียวไปถวายพระและก็แจกผู้ที่มาร่วมงานโดยมีการสั่งซื้อยอดใบพอเพื่อใช้ในงานประเพณีดังกล่าวนี่มาเป็นจำนวนมากก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งในช่วงเทศกาลสำคัญโดยมีรายได้นะคะเฉลี่ยแล้วเนี่ย500-600
อืม
บาทต่อรอบตัดเลยทีเดียวค่ะ
โอ้
สำหรับเทศกาลชักพระในจังหวัดสุราษฎร์ธานีปีนี้ค่ะก็ถือว่าไม่ใช่เป็นแค่งานบุญทางศาสนาเท่านั้นนะก็เป็นเวทีของการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นผ่านการอนุรักษ์ธรรมชาติและวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็จะมีการจัดประเพณีชักพระทางบกระหว่างวันที่4ถึง12ตุลาคมนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ก็รายได้ก็คือที่ว่าตัดขายอยู่ก็ยอดละ6 บาท
ค่ะ
ก็ขายได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ขายได้ทั้งปีแต่ว่าจะขายได้เยอะก็ช่วงออกพรรษาแล้วก็ช่วงส่งตายาย
ค่ะ
ยิ่งส่งตายายนี่ก็จะใช้มากทำเอาไปห่อต้มเนี่ยไปวัดกันเยอะ แล้วก็ไอ้ช่วงออกพรรษาเนี่ย
ค่ะ
ก็ห่อต้มเรือพระเนี่ยที่วัดก็จะห่อต้มแล้วเอาไปใส่เรือพระแล้วแจก ชาวบ้านแต่ส่วนมากที่วัดเนี่ยจาก ไม่ได้ตัดขาย
ค่ะ
ตัด <laughs> มอบถวายให้วัดไป
ค่ะ
นะแต่ว่าเหมือนว่าไอ้เดือน 10เนี้ยเราก็ตัดขาย
อืมค่ะ
ของผมมีประมาณ20กอตัดรอบหนึ่งก็ได้ประมาณสักร้อยยอดประมาณเนี้ย
ค่ะ
ก็ประมาณ600 บาท ก็อยู่ได้ก็ทำไปเรื่อยๆเพราะมันไม่ใช่มีแต่ยอดพออย่างเดียวมันมีอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ยอดพอมันก็หายากครับที่ตลาดเนี่ยถ้าเวลาขาดจริงๆอ่ะเขาต้องสั่งมาจากพม่าเขาบอกผมที่ผมถามเขานะแม่ค้าก็บอกว่าต้องสั่งมาจากนู่นเพราะบ้านเราไม่ค่อยมี
อืม
อืม